ค่ะ
วันนี้เราก็มาพบกันในรายการ
ท่องเที่ยววิถีไทยหัวใจธรรมะค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ ที่ธุดงค์สถาน
ธุดงสถานควนสำรุดค่ะ
ส่วนบริเวณพื้นที่ของเป็นยังไงนั้น เราก็ไปชมกันได้เลยค่ะ
ไปกันเลย
ประวัติความเป็นมา ธุดงคสถานควนสำหรุด มีเรื่องเล่าว่า สมัยก่อนพื้นที่ตรงนี้เป็นป่าและหินดาน ไม่มีผู้ใดเป็นเจ้าของ แต่เมื่อผู้ใดเข้าไปรุกราน ผู้นั้นก็ต้องเกิดอันเป็นไปทุกคน จนวันหนึ่ง ชาวบ้านเห็นคนนุ่งขาวห่มขาว ได้ไปถือศีลปฏิบัติธรรมอยู่ ณ ที่ตรงนั้น และทุกวันพระจะมองเห็นผ้าสีขาวที่ตากไว้ทุกครั้ง ต่อมาได้พบว่าภิกษุรูปหนึ่งได้เข้าไปธุดงค์ปฏิบัติธรรมอยู่ มีการสร้างกุฏิจนชาวบ้านพบเห็น และเกิดความศรัทธา จึงร่วมด้วยช่วยกันสร้างปลูกสร้างต่างๆกัน จนเกิดเป็นธุดงคสถานควนสำหรุด มีทั้งพระภิกษุและแม่ชีเข้ามาจำวัดกันอยู่เรื่อยๆ
และตอนนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่ตรงจุดชมวิวของธุดงคสถานควนสำหรุดค่ะ จากจุดนี้เองเราสามารถมองเห็นทัศนียภาพของตัวอำเภอนาหม่อมได้เป็นอย่างดีค่ะ นี้นะคะเราก็จะพาทุกท่านไปชมวิหารพระศรีสักยพิทักษ์บรรพตนะคะ ซึ่งเป็นวิหารไม้ทั้งหลังรวมทั้งพระพุทธรูปในวิหารเองก็แกะมาจากไม้ทั้งรูปด้วยค่ะ จากบริเวณตรงนี้นะคะ เราก็จะสามารถมองเห็นทัศนียภาพของอำเภอหาดใหญ่ได้ด้วยค่ะ